ครับกับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมต่อฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีถือคันเบ็ด แบบญี่ปุ่นนะครับ อย่างแบบญี่ปุ่นหรือว่า นานาหลายคนอาจจะประสบปัญหาที่ว่าเราใช้คันแบบที่เป็นด้ามจับแบบนี้นะครับเป็นด้ามจับ ว่า เราชอบจับกันประมาณนี้เวลาวัดปลานะครับ ใช่ไหมครับ หลายคนจะจับแบบนี้ ไม่ถนัดใช่ไหมครับ ผมมีวิธีแก้ครับ นานาต้องลองลองเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้นานาจับ นี่นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ให้หนีบให้เป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือจับอย่างนี้นะครับ แล้ว นี่นะครับ ให้ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เป็นอย่างนี้เนาะ เราจะจับ จับอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ปิดไปครับ ให้นิ้วชี้นะล็อกไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ล็อกไว้นะครับ แล้วเราหงาย ไม่ใช่คว่ำนะครับ ผิดนะครับ หงายอย่างนี้นะครับ วัด นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ให้ วัดอย่างนี้นะครับเวลาอัดปลาก็จะเอาเข้ามาหาตัวอย่างนี้นะครับ เวลาดึงปลา ปลาจะดึงออกไป ปึ๊บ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  จะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องกดกดให้มันอยู่นะครับ สองนิ้วนี้ ตอนนี้ก็จะวัดง่ายขึ้นนะครับ บางทีคนจับแบบ ธรรมดาอย่างนี้ครับ ส่วนมากจับอย่างนี้ เราจะวัดไม่ถนัด เขาก็เลยจับกันอย่างนี้นะครับ มันก็ มันก็เลยผิดนะครับ คือมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกครับ แต่ว่า แบบเราต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ วัด และอัดก็ต้องใช้นิ้วชี้ประคองนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งประคองไว้ตลอดมือ ลองลองไปใช้ดูนะครับ ทริคง่ายๆครับ เป็นทริค คลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณครับ